จังหวัดแพร่ขับเคลื่อน สิบสอง เป้าหมายร่วมเพื่อบรรลุเป้าหมายชาติ ที่คำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชน และธำรงรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
โครงการอุตสาหกรรมสีเขียวหรือ Green Industry เพื่อส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมให้มีการประกอบการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสังคมเพิ่มขึ้น
จำนวนที่เพิ่มขึ้นของการส่งเสริมสถานประกอบการเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมสีเขียว เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ด้วยการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมให้มีการประกอบการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสังคมใน ห้า ระดับ คือระดับความมุ่งมั่นสีเขียว ระดับปฏิบัติการสีเขียว ระดับระบบสีเขียว ระดับวัฒนธรรมสีเขียว และระดับเครือข่ายสีเขียว ขับเคลื่อนโดยคณะทำงานจัดทำแผนปฏิบัติงานประชาสัมพันธ์ ลงพื้นที่เชิญชวนถึงสถานประกอบการไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของจำนวนสถานประกอบการในพื้นที่ พร้อมจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการสมัครเข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียว และกำกับติดตามประเมินผล รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือน มีสถานประกอบการเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมสีเขียวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมเมืองแพร่ เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสังคม เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ดี น่าเชื่อถือ และประชาชนไว้วางใจ ขอขอบคุณทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ขับเคลื่อนการทำงานจนประสบความสำเร็จ สิบสอง เป้าหมายร่วมในปีนี้ และในปีหน้าเราจะทำให้ดียิ่งขึ้น